สวัสดีแฟนผีทุกคนครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการอัปเดตข่าวสารของสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดของเรานะครับ ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเด็กซ่าแมนยูเกิดอะไรขึ้นที่สนามซ้อมหลังจากที่มีข่าวลือเยอะแยะมากมายในค่ายปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในช่วงหลายวันที่ผ่านมาโดยเฉพาะหลังโดนลิเวอร์พูลบุกมายิง 5 ประตูคารังโอลด์แทรฟฟอร์ดสำหรับตอนนี้บรรดานักเตะผีแดงและทีมสตาฟโค้ชก็ได้กลับมารวมตัวเพื่อฝึกซ้อมสำหรับการเตรียมทีมในเกมพรีเมียร์ลีกนัดต่อไปที่จะต้องออกไปเยือนไก่เดือยทองท็อตแนมฮอตสเปอร์คืนพรุ่งนี้ 5 ทุ่มครึ่งนะครับอย่าพลาด จากเหตุการณ์ในแมตช์นั้นทำให้แทบทุกเสียงต่างกล่าวโทษและด่าทอโอเลกุนาโซชาว่าคือตัวการสำคัญที่ทำให้ทีมต้องพบเจอกับความน่าอับอายขนาดนี้และเรียกร้องให้ปลดนาลูกอมออกจากตำแหน่งเพื่อเส้นผลงานที่ห่วยแตก อย่างไรก็ตามตอนนี้สถานการณ์เริ่มกลับมาสู่ความสงบบ้างแล้วและนาลูกอมก็ได้นำทีมลงฝึกซ้อมล่าสุดเพื่อเตรียมความพร้อมก่อนที่จะยกพลท้าดวลกับท็อตแนมฮอตสเปอร์ ที่ผลงานก็ลุ่มๆดอนๆไม่ต่างจากผีแดงของเราเช่นกันในเกมพรีเมียร์ลีกคืนพรุ่งนี้ อย่างแรกที่เราได้เห็นจากในสนามซ้อม โซชายังทำหน้าที่คุมลูกทีมด้วยความมุ่งมั่นช่วงที่ผ่านมามีรายงานว่าเซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันอดีตบรมกุนซือของสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ได้เดินทางมาที่สนามซ้อมแคริงตันเพื่อจะพูดคุยและให้กำลังใจพร้อมคำแนะนำกับโซชาที่ตอนนี้ชีวิตของเขากำลังจ่อหน้าปากเหวถ้าก้าวผิดไปอีกแค่ครึ่งก้าวก็มีสิทธิ์ตกเหวตายได้ทุกเมื่อไม่ต้องถามว่าโซชากำลังตกอยู่ในความกดดันมากมายมหาศาลแค่ไหนและสุ่มเสี่ยงที่จะเสียตำแหน่งผู้จัดการทีมของเขาไปมากกว่าครั้งไหนๆที่ผ่านมา ประเด็นสำคัญที่ตำนานกุนซือชาวสกอตแลนด์เดินทางมายังสนามซ้อมของสโมสรเพื่อที่จะให้กำลังใจศิษย์รักวัย 48 ปีเนื่องจากเขาบางคนส่งเสียงสนับสนุนให้โซชาได้อยู่ต่อในตำแหน่งผู้จัดการทีมแม้โซชาเพิ่งจะพาลูกทีมแพ้เละเทะคาโรงละครแห่งความฝันจนชื่อเสียงสโมสรเสียหายชนิดที่ไม่รู้ว่า จะอีกกี่ปีกี่ทศวรรษจึงจะสามารถกอบกู้คืนมาได้สำหรับตอนนี้เทรนเนอร์ชาวนอร์เวย์เริ่มกลับมามีความมั่นใจอีกครั้งโดยได้ลงทำหน้าที่คุมทีมฝึกซ้อมด้วยความมุ่งมั่นโดยพยายามที่จะคอยกระตุ้นนักเตะและจับตามองลูกทีมฝึกซ้อมอย่างเต็มที่มองจากมุมไหนก็เห็นได้ชัดว่ากุนซือชาวนอร์เวย์ยังไม่ยอมแพ้ต่อโชคชะตาข้อหนึ่งที่เราอาจจะต้องยอมรับในตัวโซชาคือความนิ่งของเขารวมถึงความสามารถของเขาที่สามารถแบกรับความกดดันมากมายมหาศาลได้ขนาดนี้หัวใจเธอทำด้วยอะไรไม่แน่นะครับนี่อาจจะเป็นบัญชาจากสวรรค์ให้เขาต้องพบเจอกับอุปสรรคปัญหาก่อนสามารถพาปีศาจแดงผงาดได้อีกครั้งเอาเป็นว่า 2-3 เกมจากนี้ไปเรามาลืมความเจ็บปวดที่ผ่านมาแล้วส่งกำลังใจให้น้าลูกอมกันได้นะครับเพื่อโชคชะตาของเขาและสโมสรอาจพลิกผัน แต่ถ้าผลงานไม่กระเตื้องขึ้นยังห่วยแตกเหมือนเดิมค่อยมาว่ากันอีกที 2. วารานกลับมาซ้อมได้แล้ว ในเกมที่ลิเวอร์พูลบุกมากระซวกตาไข่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดของเราแบบไม่นับญาติ ซึ่งความจริงเราก็ไม่ได้นับญาติกันมากว่าศตวรรษแล้วนะครับ มีหลายคนตั้งคำถามว่าแนวรับของ Red Devil ช่างเปื่อยยุ่ยเหมือนกับกระดาษทิชชู่เปียกน้ำ เพราะทุกครั้งที่โดนบุกใส่แฟนผีต้องเสียววูบวาบทุกที อาจจะมีข้ออ้างอยู่บ้างว่านั่นเพราะกัปตันแฮร์รี่แม็กควายของเรายังไม่ฟิตเต็มร้อย ขณะที่ราฟาเอลวารานก็ไม่ได้ลงสนาม ซึ่งนั่นก็เป็นสิ่งที่สาวก Red Army อาจจะนำมาใช้เป็นข้อแก้ตัวได้บ้าง แต่กระนั้นเมื่อเช็ครายชื่อแนวรับพร้อมกับเม็ดเงินที่สโมสรได้ลงทุนไปมากกว่า 200 ล้านปอนด์มันไม่น่าจะเป็นข้ออ้างที่จะ บอกได้ว่ากองหลังย่ำแย่แต่อย่างใด แต่เอาเถอะครับมันผ่านมาแล้ว กระนั้นในตอนนี้แฟนผีคงอาจจะรู้สึกฮึกเหิมขึ้นมาบ้างแล้ว เนื่องจากวารานสามารถกลับมาซ้อมกับทีมได้เต็มที่แล้วนะครับ ซึ่งตอนนี้ปราการหลังแชมป์โลกชาวฝรั่งเศส ก็กำลังเร่งฟื้นฟูสภาพร่างกายเพื่อให้พร้อมสำหรับเกมเจอสเปอร์วันเสาร์นี้ แน่นอนว่าการได้วารานมายืนจับคู่กับแม็กควายคงจะทำให้เกมรับของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดของเราแข็งแกร่งมากยิ่งขึ้นกว่าเดิมหลายขุม 3. โรนัลโดยึดมั่นกับคำพูดตัวเอง คริสเตียโน โรนัลโดได้ออกมาบอกกับเพื่อนร่วมทีมว่าทุกๆคนต้องแบกรับความรับผิดชอบ และคำตำหนิทั้งหมดจากผลงานที่สุดเลวร้ายในการเปิดบ้านโดนคู่อริตลอดกาลถลุงยับเยินแบบไม่ไว้หน้า เมื่อช่วงวันพุธที่ผ่านมากัปตันทีมชาติโปรตุเกสได้โพสต์ข้อความผ่านสื่อโซเชียลมีเดียว่าการทำงานหนักเป็นหนทางเดียวที่จะสามารถกลับเข้ามาอยู่ในเส้นทางแห่งชัยชนะ พร้อมกับวลีเด็ดความสำเร็จ ต้องแลกมาด้วยความเจ็บปวด ข้อนี้ก็คงต้องเชื่อพี่โดไปก่อนละครับ เพราะแกผ่านมาแล้วทุกสมรภูมิ และเจอกับความรู้สึกมาหมดแล้วทั้งความสุขสมหวังสนุกตื่นเต้นเร้าใจและขมขื่นทรมานปวดร้าวเจียนตายเพราะผิดหวังสำหรับเซสชั่นการฝึกซ้อมล่าสุดคริสเตียโน โรนัลโดแสดงให้เห็นว่าเขายึดมั่นในคำพูดที่ได้พูดเอาไว้อย่างชัดเจน โดยนักเตะมุ่งมั่นในการซ้อมแบบเต็มสูบ โดยงานนี้ทำให้บรรดาเพื่อนร่วมทีมรู้สึกฮึกเหิมที่เห็นพี่ใหญ่กระตือรือร้นมากขนาดนี้ ขณะเดียวกันมาคัส แรชฟอร์ดซึ่งเป็นนักเตะอีกรายที่ออกมาโพสต์ขอโทษสาวกเรดอาร์มี่จากความพ่ายแพ้ในเกมแดงเดือด และตั้งเป้าที่จะช่วยทีมรักของเขากลับสู่เส้นทางที่ถูกต้องอีกครั้ง แน่นอนว่าหากบรรดานักเตะแมนยูของเราสามารถขจัดความผิดหวัง และเรื่องวุ่นวายออกไปได้หมดแล้ว พวกเขาก็อาจจะฟื้นตัวได้อีกครั้งโดยเร็ว ส่วนโรนัลโดกับแรชฟอร์ดก็น่าจะเป็น key man สำคัญในการนำพาสโมสรกลับสู่ฟอร์มสุดยอดมาควยเต้ให้ได้อีกครั้งเช่นกัน 4. ป็อกบา นิ่งสงบสยบเคลื่อนไหว ต้องยอมรับเลยว่าช่วงระหว่างสัปดาห์นี้เรื่องราวระหว่างปอล ป็อกบากับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมีหลายประเด็นให้พูดถึงเช่น เรื่องสัญญาฉบับใหม่ที่เอเย่นจอมแสบของเขาได้ออกมาพูดว่ายังไม่มีอะไรอัปเดตคืบหน้า ถ้าอยากจะรู้อะไรให้ไปถามสโมสรเอาเองว่าจะเอายังไง และล่าสุดเมื่อวานก็มีข่าวออกมาจากสื่อในแดนผู้ดีว่าแน่นอนแล้วว่าป็อกบาไม่ต่อสัญญากับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดพร้อมชิ่งหนีทันทีที่สัญญาฉบับปัจจุบันสิ้นสุดลงหลังจบฤดูกาลนี้ และอีกประเด็นคือเขาถูกเดอะซันสื่อจอมแฉแอบอ้างว่าไม่ยอมคุยกับโอเลกุนาโซชาหลังจบเกมอัปยศกับลิเวอร์พูล แต่งานนี้เจ้าตัวได้ออกมาชี้แจงแล้วนะครับว่ามันเป็น fake news เป็นอันว่าป็อกบากับนาลูกอมยังจูบปากรักกันดีอยู่นะครับ ไม่ได้มีปัญหาอะไรกันแต่อย่างใดตามที่ได้นำเสนอไปก่อนหน้านี้ กองกลางทีมชาติฝรั่งเศสกลายเป็นผู้เล่นที่โดนตำหนิพอสมควรจากกรณีที่เขาดันไปเล่นแบบไม่มีสมาธิจนทำให้โดนใบแดงในแมตช์กับลิเวอร์พูลทั้งที่เพิ่งจะลงสนามมาได้เพียง 15 นาทีเท่านั้น ช่วงที่ผ่านมาประเด็นที่มีการพูดคุยกันมากที่สุดเกี่ยวกับกองกลางแชมป์โลกชาวฝรั่งเศสรายนี้ก็คืออนาคตของเขา เพราะมีรายงานว่านักเตะปฏิเสธที่จะขยายสัญญาซึ่งจะหมดลงหลังจบฤดูกาลนี้และเตรียมย้ายไปกอบโกยเงินที่อื่นแบบฟรีเอเย่นต์สำหรับเรื่องเหล่านี้ป็อกบาไม่ได้แสดงท่าทีอะไรเลยในช่วงที่ฝึกซ้อมกับทีม และเขาพยายามมีสมาธิกับการซ้อมอย่างเดียวแม้ว่าเขาจะหมดสิทธิ์ลงสนามก็ตาม เพราะติดโทษแบน3แมตช์แต่กระนั้นเจ้าตัวต้องการแสดงให้โซชาเห็นว่าเขายังพร้อมทุ่มเทเพื่อทีม ส่วนเรื่องอนาคตค่อยว่ากันอีกที 5. เนมันยามาติชมุ่งมั่นเพื่อโอกาสของตัวเอง การที่ทีมต้องขาดป็อกบา ขณะที่ผลงานของคู่กองกลางแม็กเฟรดอย่างสกอตแม็กโทมิเนกับเฟรดก็โดนวิจารณ์มาตลอด งานนี้เนมันยามาติชมีลุ้นอย่างมากที่จะได้ลงสนามในเกมนัดสำคัญเจอกับสเปอร์คืนพรุ่งนี้ ดาวเตะชาวเซอร์เบียพยายามที่จะพิสูจน์ผลงานของตัวเองมาตลอดและงานนี้เป็นโอกาสทองที่เขาจะสามารถ สร้างความประทับใจกับการรับบทคีย์แมนในแผงกองกลางของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดของเรา มาติชเป็นนักเตะที่ทำผลงานได้ดีแต่ไม่ค่อยได้รับคำสรรเสริญมากนัก แต่กระนั้นเขาก็พยายามที่จะเล่นด้วยความมุ่งมั่นมาตลอด แน่นอนว่าศักยภาพของนักเตะรายนี้ยังมีประโยชน์และเป็นทางเลือกที่โซชา สามารถที่จะใช้งานได้ในยามที่ทีมคับขัน ความสามารถของมาติชก็คือการผ่านบอลได้อย่างแม่นยำ และยังช่วยจัดการกับแผงมิดฟิลด์ของคู่แข่งไม่ให้เล่นได้สะดวก ดังนั้นไก่เดยทองอาจจะปั้นเกมแดนกลางได้ยากมากขึ้น เมื่อต้องปะทะกับดาวเตะชาวเซิร์ฟวัย 33 ปีรายนี้ เวนรูนี่กุนซือดาร์บี้เคาน์ตี้กระโดดป้องโอเลกุนาโซชา รูนี่ซึ่งเป็นเจ้าของดาวซัลโวสูงสุดตลอดกาลของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและทีมชาติอังกฤษ เชื่อว่าความเลวร้ายของปีศาจแดงในตอนนี้ไม่ใช่ความผิดของโซชาแต่เพียงผู้เดียว แต่เป็นเพราะบรรดานักเตะระดับสตาร์ประจำทีมที่ทำผลงานได้อย่างน่าผิดหวัง รูนี่เจ้าของฉายาหมูบินที่ปัจจุบันกำลังกุมบังเหียนแกะเขาเหล็กดาร์บี้เคาน์ตี้กล่าวว่านักเตะต้องตั้งคำถามและมองกลับมาที่ตัวเองมันเป็นเรื่องง่ายสำหรับผู้จัดการทีมที่จะโดนวิจารณ์อย่างหนักแต่เมื่อนักเตะเหล่านี้ได้รับค่าเหนื่อยมหาศาลเพื่อที่จะทำงานของพวกเขาแต่ผมคิดว่าพวกเขายังทำงานได้ไม่ดีพอในระดับที่มันควรจะเป็นนักเตะเหล่านี้ต้องมีส่วนรับผิดชอบอย่างมากด้วยพวกเขาเป็นผู้เล่นระดับโลกนักเตะทีมชาติและแน่นอนว่าสโมสรอย่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดต้องการให้พวกเขาแสดงศักยภาพออกมาให้ได้มากกว่าที่เป็นอยู่ในตอนนี้ นักเตะเหล่านี้ต้องรู้สึกเจ็บปวดเมื่อพวกเขาพ่ายแพ้ สโมสรแห่งนี้มีความต้องการในระดับสูงและเป็นแบบนั้นมาตลอดที่ผ่านมาเพราะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดคือหนึ่งในสโมสรที่ยิ่งใหญ่ที่สุดด้วยประวัติศาสตร์มากมายที่ผ่านมามันจึงเต็มไปด้วยแรงกดดันแต่ผมเห็นนักเตะหลายคนไม่ยอมช่วยเกมรับไม่สนใจที่จะเล่นเกมรับไม่ทุ่มเทอย่างเต็มที่ในการเล่น และนั่นเป็นสิ่งที่ยอมรับไม่ได้คุณช่วยบอกผมหน่อยสิว่าแบบนี้ก็ได้เหรอแบบนี้มันเป็นความผิดของผู้จัดการทีมหรือเป็นความผิดของนักเตะกันล่ะผมก็ไม่รู้นะรูนี่กล่าว และทั้งหมดนี้คือการอัปเดตข่าวสารของสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด วันนี้นะครับฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเด็กซ่าแมนยูขอบคุณครับ